แมตช์รูม boxing แถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับศึกมวยโลก 3 คู่ซ้อน ที่เป็นที่รู้กันดีว่ายอดแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 2 สถาบัน ขึ้นป้องกันแชมป์โลกในรายการนี้พร้อมๆกัน โดยคู่เอกร่วมคู่แรก จะเป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ของฮวนฟรานซิสโก เอสตราดาเจ้าของตำแหน่งชาวเม็กซิกัน พบกับคาร์ลอส คัวดราสอดีตแชมป์โลกเส้นนี้คนเก่า เพื่อนร่วมชาติ และคู่ปรับเก่าที่เคยพบกันมาแล้วครั้งหนึ่งใน fight ตัดเชือกของรุ่นของสถาบันนี้ โดยที่เอสตราดาเอาชนะไปได้แบบเฉียดฉิว 114-113 ทั้ง 3 เสียง ส่วนคู่เอกร่วมอีกคู่หนึ่ง จะเป็นการชิงแชมป์โลกเป็นหนที่ 3 ของอิสราเอลกอนซาเลสนักชกเม็กซิกัน กับเจ้าของตำแหน่งซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนของ WBA ชาวนิการากัว โรมันกอนซาเลสที่คาดว่าจะเป็นคู่ล้มแชมป์กับเอสตราดาใน fight ต่อไป หากว่าทั้งคู่ผ่านพ้นการป้องกันแชมป์โลกครั้งนี้เอาไว้ได้ ส่วนอีกคู่เป็นการล้มแชมป์โลกสถาบันเล็กและใหญ่ในรุ่นฟลายเวทระหว่างโฮลิโอซีซ่ามาติเนสแชมป์โลก WBC ชาวเม็กซิกัน กับแชมป์โลก IBO เพื่อนร่วมชาติแม็กซิโมฟอเรสเป็นคู่ค้ำในรายการนี้ และมวยรายการนี้จะมีขึ้นที่กรุงเม็กซิโกในวันที่ 23 ตุลาคมนี้นั่นเอง